สวัสดีค่ะ Horo With Sis ดวงรายสัปดาห์กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ก็จะเป็นตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์แล้วนะ แล้วก็ช่วงเนี้ยจะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 25 ธันวาคมเนาะ เป็นช่วงคริสต์มาสพอดีด้วยเนาะ พอปลายสัปดาห์ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะ ดวงสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อน โอเค คนเกิดวันอาทิตย์ ที่มาดูในช่อง Horo With Sis นะจ๊ะ จะเป็นยังไงบ้าง เราดูกัน 5 เรื่องเหมือนเดิมนะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภค่ะ โอเค ขอเกลี่ยนิดนึงนะ เรามาเริ่มที่เรื่องงานกันก่อน เรื่องงานก่อนเลย คนเกิดวันอาทิตย์ โอ้ ท่าทางการงานคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ค่อนข้างดีพอสมควรนะ drop ลงไปช่วงกลางสัปดาห์เท่านั้นเอง ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยเฮฮาปาร์ตี้มากเลยกับเรื่องงาน น่าจะทำงานอย่างมีความสุขหรือบรรยากาศในการทำงานของคุณค่อนข้างคลึกครื้นและครื้นเครง ใกล้คริสต์มาสนะเนาะ อาจจะมีจัดปาร์ตี้อะไรหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ คือเตรียมความพร้อมที่จะไปร่วมงานหรือที่บริษัทจัดงานกันก็เลยแบบเฮฮาปาร์ตี้เป็นพิเศษหาของขวัญกันแล้วจ้าในที่ทำงานอะไรอย่างนี้ หรือไม่นะหากบางคนไม่ได้ทำงานบริษัทไม่ได้ทำงานที่พบปะผู้คนหรือมีเพื่อนร่วมงานมากนัก ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่หาของสมนาคุณให้กับลูกค้า หรือกำลังจัดอะไรที่เป็นของขวัญของพิเศษให้กับลูกค้าของคุณ หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องงานของคุณพอสมควร แล้วบรรยากาศจะเต็มไปด้วยความสนุกสนานรื่นเริงชื่นมื่นมากเลยนะจ๊ะ ช่วงต้นสัปดาห์ แต่คราวนี้พอช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย การงานรู้สึกว่าจะ drop ลงไปนิดนึง แต่ถามว่าน่ากังวลใจไหมไม่เท่าไหร่ มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาเดียว แค่ช่วง 2-3 วันเท่านั้นเองมั้งกลางสัปดาห์นะ ไม่เกินเนี้ย การงานอาจจะโดนบดบังนิดนึง หรือบางคนนะ พูดไม่ชัดแล้ว การงานอาจจะโดนบดบังนิดนึง แบบว่าไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ฉายแสงอย่างเต็มที่นะ เพราะว่าเหมือนกับพระจันทร์ที่โดนเมฆบังอะไรแบบเนี้ย การงานยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ หรือบางคนมีงานแต่เหมือนกับแนวว่า ไว้ก่อน ช่วงจะคริสต์มาสแล้ว จะปีใหม่แล้ว ไว้ก่อน ไว้ก่อน ไว้ก่อนอย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวหลังคริสต์มาส หลังปีใหม่ค่อยจัดการอะไรอย่างนี้ หรือบางคนก็เหมือนกับว่า ถ้าไม่ใช่กรณีอย่างนี้ก็จะเป็นกรณีที่แบบว่า เพื่อนหรือคนที่ร่วมงานด้วยเหมือนกับ แอบแนวแบบเธอไปมาแบบบดบังมาบดบังเราอะไรแบบเนี้ยโดดเด่นกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะโดนบดบังลงไปแป๊บนึงอะไรอย่างงี้อาจจะไม่ได้แบบว่าแสดงหน้าที่แสดงผลงานแสดงอะไรของตัวเองได้อย่างเต็มที่สักเท่าไหร่แต่มันแค่ระยะเวลาแป๊บเดียวพอปลายสัปดาห์เท่านั้นแหละจ้า <laughs> ผู้ปลดปล่อยมาอาจจะร้องเฮลั่นกันอะไรหรือเปล่าไม่รู้การงานประสบผลสำเร็จหรือได้ทำในสิ่งที่อยากทำแล้วหรือไม่บางคนก็เฮ้ได้ปาร์ตี้ได้หลุดจากพันธะจากงานจากอะไรสักทีหนึ่งจบสัปดาห์สักทีได้ฉลองสักทีอะไรอย่างเงี้ยวันคริสต์มาสเนาะเตรียมจะปีใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแฮปปี้บางคนก็เตรียมตัวหยุดไปเที่ยวไปจัดงานอะไรแล้วเรียบร้อย ไอ้ความรู้สึกที่ว่าภาระเรื่องงานเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไปนะจ๊ะค่อนข้างถือว่าดีนะการงานถือว่าโอเคอยู่แฮปปี้ดีอยู่ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินกันดีกว่า การเงินจะเป็นยังไงมาเลยค่ะมาเลยค่ะการเงินมาค่ะเงินมาค่ะเงินมาอ้าวยังไงเนี่ยบอกเลยเรื่องการเงินต้นสัปดาห์เนี่ยปวดใจสงสัยอาจจะมีเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองไปกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เสียไม่พอเสียใจเจ็บปวดใจด้วยอะไรอย่างนี้ไม่รู้ทำไมแต่บางคนอาจจะเสียเงินไปเพราะว่าต้องดูแลรักษา ร่างกายของตัวเองดูแลสุขภาพของตัวเองแต่บางคนก็มีเหตุให้เสียเพราะความรักเป็นเหตุเสียเงินเพราะความรักเป็นเหตุไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุอะไรเพราะว่าถามเรื่องเงินของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีไพ่2ถ้วยขึ้นมันน่าจะต้องเกี่ยวกับคนรักหรือความรักด้วยแน่ๆแต่ว่าบอกเลยว่าช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยถึงจะเสียเงินเสียทองและมีความเสียใจแต่พอกลางสัปดาห์กับปลายสัปดาห์คือกลับมาชื่นมื่นมากเรื่องเงินนะกลายเป็นว่าเสียเงินที่เสียไปเนี่ยได้กลับคืนนะท่าทาง อาจจะมีแบบคนรักเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าได้กลับคืนมาอะไรที่เสียไปแล้วรู้สึกเสียใจกลายเป็นว่ากลับมาชื่นมื่นมีความสุขอีกครั้งหนึ่งเลยเรื่องเงินเงินทองทองแต่พอปลายสัปดาห์เนี่ยส่วนใหญ่เงินจะมาจากงาน งานของคุณนะอะไรที่คุณทำด้วยความสามารถแล้วมันรู้สึกโดดเด่นกว่าใครอะไรอย่างเงี้ยจะสร้างเงินได้เป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นเขาประมาณนี้จะพิเศษมากเลยแต่ช่วงที่การเงินดีที่สุดจะเป็นช่วงกลางสัปดาห์นะช่วงกลางสัปดาห์การเงินค่อนข้างสะพัดส่วนใหญ่น่าจะได้จากคนรักได้เพราะความรักเป็นเหตุด้วยตอนแรกเสียเพราะรักเป็นเหตุต่อมาก็ได้เพราะรักเป็นเหตุ <laughs> รู้สึกว่าคนเกิดวันอาทิตย์จะเกี่ยวข้องอะไรกับความรักพอสมควรนะเรื่องการเงินเนี่ยนะแต่ถามว่าดีไหมดีนะแค่อาจจะเศร้าสร้อยซึมเศร้า หมุนเงินไม่ทันไม่ได้เงินตามที่คาดคิดไว้ช่วงต้นสัปดาห์เท่านั้นเอง ต่อไปการเงินแล้วเราไปดูความรักแบบความรักเลยแล้วกัน เพราะพอถามการเงินมีความรักขึ้นถามความรักการเงินจะขึ้นไหม มาดูกัน โอเค พอถามเรื่องความรักนะ ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ย ท่าทางต่างฝ่ายต่างจะมุ่งหน้าไปกับเรื่องงานมากกว่า ยังไม่ค่อยได้มาสนใจเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นแบบ สามดาบปักอกหรือเปล่าไม่รู้ แบบเสียใจเจ็บปวดใจ บางคนอาจจะอยากจะแพลนวางแผนว่าจะไปท่องไปเที่ยว ไปฉลองคริสต์มาส ฉลองอะไรกัน แต่แบบไม่ได้ไป ไม่ได้ทำตามที่อยากจะไป หรือว่าไม่ได้มีเวลาที่จะมาหากัน มาปรึกษาหารือกัน ก็อาจจะมีความน้อยอกน้อยใจนิดนึง แต่ว่าเรื่องงานกลายเป็นว่าพุ่งแรง พุ่งแรงมาก เพราะว่า8ไม้เท้า แล้วส่วนใหญ่ไพ่ไม้เท้าจะเกี่ยวข้องเรื่องงานซะมากกว่านะ งานพุ่งแรงมากเลยนะจ๊ะ ความรักนี่เหมือนกับชิดซ้ายไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย แม้กระทั่งกลางสัปดาห์ก็เหมือนกัน แต่กลางสัปดาห์ดีขึ้นมานิดนึงได้8เหรียญ ความรักแล้วมี8เหรียญขึ้นแสดงว่าแม้จะยังขมักเขม้นกับการทำงาน แต่ดูเหมือนว่าจะเริ่มแบ่งเวลามาให้ความรักคนรักให้ครอบครัวได้บ้างแล้ว แม้ว่าจะยังแบบ ทุ่มเทให้งานอยู่ก็ตาม แต่เหมือนกับงานไม่หนักหนาเท่ากับต้นสัปดาห์ กลางสัปดาห์เริ่มได้หายใจหายคอบ้างนิดหน่อยหรือเปล่า หรือว่าภาระใดๆเริ่มลดหย่อนลงไปก็เลยได้มาสนใจกับความรักเต็มที่ขึ้นอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ โอเค หรือบางคนฉีกแนวไปเลยจ้า พอ8เหรียญความขมักเขม้นใช่ไหม ไม่ขมักเขม้นเรื่องอื่นละ ขมักเขม้นเรื่องความรักอย่างเดียว เพราะว่าขึ้นอยู่ในเรื่องความรักตำแหน่งความรักอะเนาะ ก็ขมักเขม้นในบางคนขมักเขม้นในการตามจีบในการตื้อหรือว่าในการนัดพบอะไรแบบเนี้ย ขมักเขม้นในเรื่องความรักการงานการเงินไม่สนใจและขมักเขม้นเรื่องนี้ตรงๆเลย บางคนฉีกแนวไปอย่างนี้เลยก็มีนะจ๊ะ แบบทุ่มเทเรื่องรักอย่างเดียวเรื่องอื่นไม่สนช่วงกลางสัปดาห์ แต่พอช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยบอกเลยบางคนอาจจะรู้สึกอึดอัดใจคับข้องใจ เหมือนรู้สึกถึงความคลุมเครืออะไรก็ไม่รู้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะแต่งงานแล้วมีคู่แล้วหรือว่าอยู่ในฐานะของคนคุยหรือยังเป็นโสดอยู่ก็ตาม คุณจะรู้สึกถึงบรรยากาศอะไรที่มันค่อนข้างอึมครึมและคลุมเครือพอสมควรในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ จะอะไรก็ไม่อะไรสักอย่างมันก็แอบหงุดหงิดใจนิดนึงนะ แล้วบางทีก็ไม่รู้เดาไม่ออกว่าอีกฝ่ายคิดอะไรหรือว่าต้องการอะไรกันแน่ ยิ่งถ้าหากมีคู่แล้วแต่งงานแล้วช่วงนี้คุณจะรู้สึกแบบ ถึงมีเหมือนมีอะไรที่แบบลับลมคมในพูดอะไรไม่ค่อยเหมือนกับพูด ออกไปตรงๆได้ยากเลยหรือบางทีบางคนก็ไม่พูดเลยทั้งๆที่บางเรื่องมันไม่ได้มีอะไรนะแต่มันเป็นฟีลลิ่งเหมือนกับว่า อธิบายไม่ถูกอธิบายไม่ออกไม่รู้จะเริ่มยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยบางคนอยากจะพูดคุยกับครอบครัวพูดคุยกับคนรักแบบเปิดอกเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวอีกสักพักนึงอ่ะก็จะดีขึ้นเดี๋ยวก็จะได้มีอะไรที่มันติดขัดคับข้องอยู่ในใจเนี่ยเดี๋ยวจะได้พูดออกมาแน่นอนไพ่บอกว่าให้มีความกล้าขึ้นอีกนิดนึงแล้วจะดีรู้สึกอะไรคิดอะไรยังไงลองพูดคุยกันดีๆปรึกษากันดีๆความสัมพันธ์ก็จะได้ไปได้รอดตลอดรอดฝั่งนะจ๊ะนี่เรื่องความรักนะ ต่อไป เราไปดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่า สุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์นะเป็นยังไงกันบ้างในช่วง ที่จะถึงคริสต์มาสนี้ สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ บอกเลยว่าสุขภาพเนี่ยค่อนข้างมีความติดขัดขัดข้อง เคล็ดขัดยอกไปทั้งเนื้อทั้งตัว ต้นสัปดาห์นะไม่รู้ไปทำอะไรมา ทำงานเยอะหรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่เหมือนไพ่บอกว่าคุณจะรู้สึกถึงร่างกายมันติดขัด มันเคล็ดขัดยอก มันปวดเนื้อปวดตัว มันอะไรไม่รู้ อาจจะไปทำงานเยอะ หรือบางคนนะ อันนี้บางกรณีและบางคน ไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครมาหรือเปล่า จนถึงแบบ ระวังเรื่องแบบถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน จนกลายเป็นเหมือนว่า หัวร้างข้างแตกมีปัญหาอะไรขึ้นมาฟกช้ำดำเขียวได้เลยน่ะ แต่ถ้าหากเกิดคุณไม่ใช่คนที่อารมณ์ร้อน หรือว่าไม่ใช่พวกที่ชอบไปมีเรื่องอะไรกับใครนะ อาจจะเหมือนกับว่าทำงานหนักจนร่างกายมันไม่ไหวอะไรแบบเนี้ย มันเลยประท้วงด้วยการเคล็ดขัดยอกปวดตรงนั้นเมื่อยตรงนี้ ขัดไปหมดทั้งตัวอะไรแบบเนี้ย เป็นไปได้ในช่วงต้นสัปดาห์ ส่วนกลางสัปดาห์เนี่ย เหมือนไพ่แนะนำว่าให้พยายามเก็บเนื้อเก็บตัว อยู่กับตัวเอง อยู่เฉยๆบ้าง เหมือนกับให้พักผ่อนหน่อย ร่างกายเหมือนว่าจะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย เพราะฉะนั้นพักผ่อนบ้างนะ แล้วก็จะดีขึ้น ส่วนปลายสัปดาห์นี้ The Hermit ขึ้น เพื่อ ไพ่ใบนี้ผู้หาสัจธรรม The Hermit นะ ถ้าหากเป็นสำรับของไพ่อันเนี้ย บางทีอาจจะสื่อถึง และพูดตรงๆนะ พอขึ้นในตำแหน่งสุขภาพเนี่ย ถ้าเป็นไปได้อันนี้ขออนุญาตค่ะ อนุญาตแนะนำ แล้วแต่ความเชื่อนะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อแม่หมอ <chuckles> 100% ไม่จำเป็น ขออยากให้คุณเนี่ยไปไหว้ท่านปู่ชีวกโกมารภัจรู้จักไหม ท่านปู่ชีวกโกมารภัจอ่ะ นะ อยากให้ไปไหว้กันสักนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าหากเรื่องเกี่ยวกับเจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะเนี่ยไปขอพรกับท่าน หรือถ้าหากมีใครที่คุณรู้จักที่คุณรัก หรือเกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยมีอาการเจ็บป่วย ลองให้เขา ไปกราบไหว้ ลองดู นะ แล้วขอให้ไอ้พวกความป่วยไข้เนี่ยมันทุเลาลง หรือว่าถ้าเป็นน้อยๆก็ขอให้หาย ก็ลองดูนะ เพราะว่าถ้าหากท่านหมอปู่ชีวกโกมารภัจท่านก็เกี่ยวกับเรื่องรักษาเรื่องอะไรพวกนี้โดยตรงเนาะ ใช่ เป็นเกี่ยวกับแพทย์ เกี่ยวกับอย่างนี้โดยตรงเลยอ่ะ คุณก็ลอง สวดมนต์บูชาท่านถวายมาลาถวายอะไร แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้บางคนสวดมนต์ถวายก็ได้ สวดมนต์ถวายท่านก็ได้ แล้วขอพร จะได้ค่อนข้างโอเคเลย หรือถ้าหากเกิดรู้สึกอยากทำอะไรที่มากกว่านั้นน่ะ ก็จัดถวายดอกไม้ มาลัยอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ดีที่สุดอยากให้สวดมนต์ อยากให้ภาวนาแล้วถวายท่าน เพราะว่าท่านก็เป็น เป็นที่เหมือนกับอะไรท่านก็เจริญภาวนาท่านก็ปฏิบัตินะเนาะแล้วท่านก็น่าจะคล้ายๆเป็นพระอริยะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยท่านหมอปู่ชีวกอะเนาะ ก็แนะนำว่าทำอย่างนี้ดีกว่าเจริญภาวนาแล้วอุทิศถวายท่านแล้วก็ขอพรท่านให้ท่านช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้หน่อยถ้าหากเกิด บุญภาวาสนาส่งมีบุญพอของให้หายจากอาการป่วยไข้ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็ลองดูแล้วกันนะอันนี้เรื่องสุขภาพนะจ๊ะโอเคเรียบร้อยแล้วต่อไปเราไปเรื่องโชคลาภกันดีกว่า โชคลาภนะ ไหนดูซิ โชคลาภบอกเลยว่ามีได้มีเสีย ช่วงต้นสัปดาห์เป็นช่วงที่พอจะได้บ้างแต่กลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์ไม่ค่อยมี แต่ให้ระวังเสียช่วงกลางสัปดาห์เพราะฉะนั้นอย่าไปเสี่ยงดวงกับอะไรเลยจะดีกว่าในช่วงกลางสัปดาห์ไม่ดีไม่เหมาะจะเสียมากกว่าได้แต่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงต้นสัปดาห์ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยก้ำกึ่งก้ำกึ่งแต่ออกแนวเหมือนกับอยู่ในช่วงรออย่างเดียวอะรอคอยรอว่าจะได้ อะไรที่มันต้องรอแสดงว่ามันก็น่าจะยังไม่ได้มาทันทีทันใดเนาะเพราะฉะนั้น ดีที่สุดช่วงต้นสัปดาห์เป็นช่วงจังหวะโอกาสเวลาที่เหมาะถ้าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ โอเคเรียบร้อยจ้าเรื่องโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์จบแล้ว โอเค ชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและกดคอยติดตาม Horo With Sis นะคะทุกคอมเมนต์บางอันถือว่าแบบทำแม่หมอใจชื้นมากเลยเป็นกำลังใจในการเปิดไพ่ต่อไปขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ